อย่าดึง อย่าดึง อย่าดึง
ฮะ
ฮะ ข่อยว่าเจ้าแนมซะอ้าย
โอ้ย รถจอดไว้ดีๆ ไผละลักฝาถังน้ำมันไปนี่ ฝาหม้อน้ำก็เสียบาดนี่ โอ้ย ใส่ล่ะ ไผน้อคือสั่งให้ลักไปน้ำ
อ้าย
เอ้า
กินแล้วล่ะบ่ยาง
แล้วแล้ว
พอหยอดแล้วแม่นบ่
พอแล้ว เบิ่งแน่มันครึ้มมาแล้ว ฟ้าวไปหยอดซอย
โอ้ย เออ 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 เดี๋ยวข่อยสิไปหยอดน้ำกรดก่อนซั่น
ฝนสิตกแล้ว เร็วๆๆ
เฮ็ดหยังล่ะ ซ่อมรถ
เบิ่งฝาน้ำมันจักไผมาลักไปกับฝาหม้อน้ำนี่ โอ้
โอ้ย ซ่างหัวมันเถาะ มันเก่าแล้วล่ะ
ไปไป ฝนสิมาห้ำเลยนี่
เออ เออ เออ
โอ้ ไคตัวเขาบ่ลักคันมัน เขาลักเอาแต่ฝาน้ำมันกับฝาหม้อน้ำ
แล้วล่ะ ขานอ้อมเว้ย หามันหนีละ ไปได้เนาะกูบัดนี้เนาะ โอ้ย น้ำกรด โอ้ย เอ้ย เดี๋ยวๆๆ คือเจ็บแท้บัดนี้ อ้าว โอ้ย บ่ได้ใส่กางเกงในมาพร้อมนะบัดนี้ อ้าย อ้าย อ้ายบุญจันทร์
หยังซอย
มานี่นะคราวหนึ่ง
ห่วย อิหยังล่ะ เอ้า
อันข่อยกอแหม ข่อยกอหนามบักจับ
เฮ็ดจังได๋ล่ะ
เฮ็ดจังได๋ล่ะอ้าย
โอ้ย ปลดออกบ่ได้บ่
ข่อยกุมเอาโดนเติบแล้ว
โอ้ย
อัน เจ็บ
เฮ็ดจังได๋สิเอาออกได้
เอาออกช่วยข่อยแน่
ห่วย เฮ็ดจังได๋ล่ะ มันคือกออยู่ในแท้
เจ้าเอาออกให้ข่อยละ เจ้าเอาออกช่วยข่อย แต่ว่าเจ้าอย่าแนมนะ แค่นั้นล่ะ บ่เป็นหยังหรอกมั้ง
เอาบ่ให้แนมบ่เด้
ห้ามแนม บ่ให้แนม ข่อยบ่ได้ใส่กางเกงใน
โอ้ย
ช่วยข่อยแน่อ้าย เออ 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 โอ้ย เอา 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 อ้าย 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 อ้าย
ฮะ
บ่แม่น บ่แม่น
ไอ้ อย่า ไอ้ เอา
อ้าย บ่แม่น
มันคือของไง
ฮะ
ฮะ มันของ มันของ
อ้าย อ้าย บ่แม่นนะ มันจับนะ
อิหยังล่ะ อิหยัง เอ้า มันคือเย็นๆ เหมือนนึง
ฮะ
มันคือเย็นๆ
อ้าย เจ้าจกเลิกโพด
ฮะ เลิกโพดบ่
แม่น
ไปทางไหนอีก
บ่แม่นนะ บักจับ ขวา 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 อีกแม่นะ
ขวา
ขวา ขวา นั่นๆ เออ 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 อย่าดึง อ้าย อย่าดึง
มันก็ไม่เหลือย มันก็ไม่เหลือย
อ้าย มัน อ้าย ฮะ อย่าดึงแฮง อย่าดึงแฮง
เอาบ่ดึงมันสิออกบ่
อ้าย อย่าดึง อย่าดึง อย่าดึง
ฮะ ฮะ
ข่อยว่าเจ้าแนมซะอ้าย
ฮะ
เจ้าแนมซะ เจ้าแนม โอ้ย
เอา
โอ้ย เอา อ้าย
โอ้ย มันก็เปียกบัดนี้ เปียก
อ้าย
ฮะ
หันมาโลด
โอ้ย
ข่อยแล้วละล่ะ
โอ้ย เต็มมืออะเนี่ย โอ้ย
แล้วละล่ะ ไปไป
โอ้ย
โอ้ย ออกแล้วล่ะ
เปียกเบิดมือบาดนี่
ไปตัวละ โอ้ย พอของอีกอยู่